สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพวกเราจะมาอยู่ในเรื่องเล่าเรื่องไดโนเสาร์อีกแล้ว แล้ววันนี้พวกเราจะยกไดโนเสาร์มาสี่ตัวนั่นก็คือ ซีโลไฟฟลีส นะ และก็ ไดโนเนคัส อาร์คีออปเทอริก คอมซ็อกนาทัส เราเริ่มที่ซีโลไฟฟลีสกันดีกว่า ซีโลไฟฟลีสเป็นไดโนเสาร์ที่มีความสามารถในการวิ่งอย่างรวดเร็ว เพราะกระดูกของซีโลไฟฟลีสนั้นกลวง ที่ ซีโลไฟฟลีสยาวประมาณ สามจุดสอง เมตร อาหารพวก ของพวกซีโลไฟฟลีสคือซากสัตว์ที่ตายแล้ว กิ้งก่า และแมลง แต่บางครั้งเมื่อ เมื่อหน้าแล้ง มา มาถึงซึ่งเป็นช่วง หาอาหารลำบาก ซีโลไฟฟลีสจึงกินพวกเดียวกันด้วย ฟอสซิลของซีโลไฟฟลีสถูก ค้นพบใน ถูกค้นพบที่รัฐนิว เม็กซิโก ชื่อวิทยาศาสตร์ คอม ซีโลไฟฟลีส สายพันธุ์สายพันธุ์เหนือกว่า สายพันธุ์เหนือกว่า ซีโลไฟฟลีสซอริเด มวล สิบห้าถึงยี่สิบกรัม กิโลกรัมเออ บันทึกฟอสซิลฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุด โนโนเลียเหรอ บันทึกฟอสซิลที่ ฟอสซิล ฟอสซิลล่าสุด โนเลียอีกแล้ว ไฟลำ โช โช ดาต้าล่ะโชดาต้าล่ะ เออไม่ ไม่เคยได้ยินเลยโชดาต้า ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ อาร์คิออปเทอริก เอาล่ะมาดูกันเลย อาร์คิออปเทอริกซ์หรือที่เรารู้จัก ในชื่อภาษาเยอรมันว่า โยวิโกเลีย เยีย เยียกเเป็นสกุลไดโนเสาร์ เสาเทอโรพอดซึ่ง ซึ่งมีญาติใกล้กับ กับ ใกล้ใกล้ชิดกับนก มีชื่อภาษาอังกฤษว่าเอลอะไรไม่รู้ ไม่รู้เลยอ่ะ แปลว่าเก่าแก่โบราณ และเรียวเรียวอะไรหรือก็ไม่รู้ แปลว่า ขนหรือปีกอะ ชื่อวิทยาศาสตร์ อาร์คิออปเทอริกซ์ บันทึกฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุด ไทโทเนีย มวล แปด ศูนย์จุดแปดสอง ถึง หนึ่ง กิโลกรัม สายพันธุ์เหนือกว่า อาร์คิออปเทอริกิเดส่วนกิเด ความยาว ห้าสิบเอ็ด เมตร ชั้น สกุล ชั้นสกุลนะครับ ตัวต่อไป คอมซ็อกนาตัส คอมซ็อกนาตัส เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดสกุลไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กที่สุดในโลก ลำตัวประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร และมีน้ำหนักเพียง สาม กิโลกรัม ฟอสซิลมันพบในในเหมืองที่ประเทศเยอรมนี นอกจากนี้ ยิง ยังพบในประเทศไทยของเราด้วย พบ พบเศษกระดูกสองชิ้น ของกระดูกแข้งด้านซ้ายและกระดูกน่อง ด้านขวา มีความยาวประมาณ สาม เซนติเมตร พบที่หลุมขุดที่ที่หนึ่ง ชื่อวิทยาศาสตร์ คอม คอมซ็อกนาทัส มวล สาม กิโลกรัม เรารู้เรารู้อยู่แล้ว สายพันธุ์เหนือกว่า คอมซ็อกไทเด ไทเด ความยาว เจ็ดสิบถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร บันทึกฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุด นี่ขอไม่พูดแล้วกันนะ โอเค ตัวต่อไปดีกว่านะ นั่นก็คือ ไดโนเดคัส ไดโนเดคัส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ฉลาด และว่องไว มีความยาวประมาณ สองถึงห้า เมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม อยู่ในวง ไดเมโอซอร์ มีการออกล่าเหยื่อเป็นกลุ่ม เหมือนหมาป่า อาวุธคือกรงเล็บ เท้า เล็บเท้าคม เหมือนใบมีด ที่พับเก็บได้ และฟันที่คมกริบ เป็นไดโนเสาร์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกประมาณ แปดสิบสามถึงเจ็ดสิบ ล้านปีก่อน ในยุค ยุคครีเทเชียส ชื่อวิทยาศาสตร์ ไดโนเนคัส มวล เจ็ดสิบสามถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม สายพันธุ์เหนือกว่าไอรีอาเรียโกเซียเรีย เอาล่ะ นะ ถ้าทุกคนชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย บายนะทุกคน